เมื่อถึงวันโกนวันพระมักมีอาการแปลกๆ ปวดหัวตัวร้อนคลื่นไส้อาเจียน สังเกตดูมักจะเป็นทุกครั้งในช่วงวันโกนวันพระเกิดจากอะไร ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากทางเรานะคะ วันนี้วันพระ วันพระในยมโลกสำคัญกับญาติที่ล่วงลับไปแล้วมาก เพราะเป็นวันเดียวที่พวกเขาสามารถมารับส่วนบุญจากโลกมนุษย์ได้ ในทุกวันพระโดยเฉพาะวันพระขึ้น15ค่ำในยมโลกจะหยุดทำการทรมานสัตว์นรกทั้งปวง สัตว์นรกจะมีโอกาสได้นึกถึงบุญที่เคยทำมาตอนเป็นมนุษย์ เป็นวันที่สัตว์นรกจะได้รับบุญจากญาติที่ทำบุญและอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ ส่วนญาติที่ได้ไปเกิดเป็นเทพบุตรเทพธิดาบนสวรรค์จะมารวมตัวกันเพื่อฟังธรรมและตรวจดูผู้คนในโลกมนุษย์ พร้อมทั้งอนุโมทนาบุญกับผู้ที่ทำบุญในวันนั้น เราไม่มีทางรู้ได้ว่าตัวเราเองหรือญาติของเราเมื่อตายไปแล้วจะได้อยู่บนสวรรค์หรือยมโลก ฉะนั้นเมื่อมีโอกาสทำบุญทำความดีก็ขอให้ทำเมื่อมีโอกาสนะคะ ไม่จำเป็นต้องทำมากมาย เพียงใจเราคิดดี รักษาศีลห้าได้ หรือทำบุญกับพระในบ้าน ไหว้พระถวายน้ำเปล่าเพียงหนึ่งแก้ว เท่านี้ก็ได้บุญแล้วค่ะ เพราะอาจจะเป็นตัวเราเองที่ไม่มีญาติทำบุญให้ในวันพระนะคะ ท่านผู้ฟังเคยสงสัยไหม บางคนมักจะมีอาการแปลกๆ เมื่อถึงวันพระหรือวันโกน ซึ่งเรื่องราวต่อไปนี้ก็เป็นเพียงปัจจตัง เรื่องราวที่รู้เฉพาะตน ขอให้ฟังเพื่อความบันเทิง อาการที่เกิดขึ้นก่อนวันพระหรือวันโกน เช่น อาการปวดหลัง ปวดเอว มึนหัว คลื่นไส้ มันคืออะไร ไม่ได้ป่วย แต่จะเป็นช่วงวันโกน วันพระทุกครั้ง คืออะไรกัน วันโกนวันพระนั้นเป็นเหมือนวันที่ทางฝ่ายด้านล่าง หรือนรกภูมิ ได้ปล่อยโอกาสให้พวกวิญญาณในนรกภูมิ ได้ไปรับส่วนบุญส่วนกุศล จากญาติพี่น้องที่อุทิศให้ หรือบางส่วนอยากได้กุศลก็ไปส่งข่าวให้ญาติพี่น้องของตน เช่น ทำให้ญาติของตนนึกถึง เข้าฝัน หรือแบบต่างๆ ที่ทำให้ญาติของตนเอง รู้ว่าตนเองต้องการอะไร ส่วนอาการเจ็บป่วยนั้นไม่เกี่ยวกับญาติที่เสียชีวิตไปแล้ว แต่เป็นเจ้ากรรมนายเวรของคนแต่ละคน ให้สังเกตว่าเมื่อใดที่มีอาการแปลกๆทำให้เกิดความทุกข์ทรมาน เมื่อนั้นแหละเจ้ากรรมนายเวรทวงหนี้และเข้าถึงตัวเราได้แล้ว การที่เจ้ากรรมนายเวรเข้าถึงตัวนั้นมีหลายสาเหตุ เพราะกุศลที่สร้างเป็นเกราะแก้วนั้นบางลง หรือขาดการทำกุศลเพื่อลดแรงกระแทกของกรรม เกิดจากการที่เรานั้นได้อนุญาตให้มาเอาหนี้ที่เราสร้างไว้กับเขา ให้หมดต่อกันมารับหนี้ที่สร้างต่อกัน เราทุกคนเคยสร้างกรรมที่ก่อให้เกิดความบาดหมางทางใจ วาจา ใจ กับบุคคลที่สอง ที่สามมาก่อนทุกคน แล้วแต่ละคนก็จ้องที่จะเอาคืน ไม่ใช่แค่เราที่อยากจะเอาคืน เขาก็อยากเอาคืนเช่นกัน แล้วการอนุญาตทำอย่างไรล่ะ การอนุญาตนั้นเราได้เอ่ยวาจาบอกกล่าวไว้ว่า ฉันไม่ขอเกิดมาอีกแล้ว ขอชดใช้กรรมให้หมด ขอหมดหนี้กรรมกันไป ขอไม่เกิดมาในภพที่ทรมานนี้อีก วาจานี้เปรียบเหมือนเราได้บอกกล่าวทุกอย่าง ทำนองว่าทุ่มลงทุกหน้าตัก พร้อมและยอมหมด เอาคืนได้เลย แล้วทุกอย่างก็จะกระหน่ำลงทันที คำนี้หลวงพ่อท่านก็กล่าวไว้ว่า หากเรานั้นไม่มีกำลังใจมากพอ อย่าเพิ่งเอ่ยวาจาออกไป เพราะถ้าใครมีกำลังใจมากพอ ก็ผ่านพ้นเข้าสู่สุขภูมิได้ แต่ถ้าหากใครกำลังใจไม่พอ ทุกขภูมิเป็นที่ไป อาจท้อจนสติแตกไปเลยก็มีมากมาย แล้วการกล่าวขออโหสิกรรมต่อกัน เหมือนกันกับกล่าวขอให้หมดกรรมในชาตินี้หรือไม่ สำหรับการกล่าวขออโหสิกรรม คือการกล่าวขอโทษ หรือกล่าวให้ยกโทษ เพราะเราได้สำนึกผิดต่อกรรมนั้นๆ ส่วนการกล่าวขอโทษให้หมดกรรมนั้น เป็นเหมือนการกล่าวอนุญาตให้เราหรือเขามาจบกรรมที่เกิดจากการกระทำต่อกัน ถึงแม้วาระที่จะชดใช้นั้นยังไม่มาถึงก็ตาม แต่ก็ยอมให้มาชดใช้หนี้กันให้หมดไป แล้วกำลังใจคืออะไร ทำแบบไหน กำลังใจคือกำลังของพลังของจิต พละกำลังของสติ การมีฐานกำลังของสติที่ดี ตัวปัญญานั้นจะช่วยเราให้ผ่านทุกปัญหาที่รุมกระหน่ำเราเข้ามาได้ แล้วนานไหมกว่าเราจะทำได้ อยู่ที่ความอดทน อดกลั้น บารมีทั้ง10ทัศเราต้องมีให้ได้ แล้วอาการแบบนี้ที่เป็นนี้จะแก้ได้ไหม จะหายไหม แก้ได้ด้วยการฝึก การฝึกสมาธิ การฝึกตนเอง ฝึกปล่อยวาง ฝึกให้เข้าใจ แล้วทุกอย่างจะค่อยๆคลายตัวลง การฝึกทำใจ ฝึกปล่อยวาง เหมือนการที่เรานั้นรู้ว่าไฟมันร้อน เราเลือกที่จะไม่ไปจับไฟที่ร้อน เพราะรู้ว่ามันร้อน การที่เราเดินตากแดด เรารู้ว่ามันแดดร้อน เดินกลางแดดด้วยใจที่เย็น เราก็จะร้อนเพียงแค่กาย แต่ใจนั้นเย็นชื่นฉ่ำ แต่ถ้าหากเดินกลางแดดด้วยใจที่ร้อน เมื่อร่างกายเราร้อน ด้านในใจเราก็ร้อนตามอีก เราก็จะทุกข์และอยู่ไม่เป็นสุข ทั้งกายและใจค่ะ ฉะนั้นเมื่อเริ่มรู้สาเหตุแล้ว ก็เริ่มลงมือปฏิบัติ ก่อนที่เรานั้นจะเสียเวลาไป โดยไม่มีโอกาสให้เรานั้นได้กลับมาปฏิบัติ หรือแก้ไขได้อีก ชีวิตหลังความตาย หรือการเดินทางหลังความตาย มันยาวนานมาก และอยู่ที่เราด้วยว่าเรานั้นจะเลือกสะสมอะไรไว้ หรือจะต้องไปทำอะไรต่อ พระท่านเคยสอนค่ะว่า เตรียมเสบียงบุญ ตุนไว้เดินทางต่อ หลังจากเราตายไปในชาตินี้ เพื่อจะต้องเดินทางต่อไป ในภพชาติต่อไป เสบียงบุญนั้นคือกุศลผลบุญที่เราได้สร้าง ได้กระทำไว้ ได้สะสมเอาไว้ เส้นทางหลักหลังความตายนั้น เป็นเส้นทางที่เราต้องไปตามกรรม คือการกระทำที่เราได้สร้างเอาไว้ค่ะ การเดินทางไปในเส้นทางของกรรม หรือการกระทำเรานั้น เราไม่รู้ว่ามันจะยาวนานแค่ไหน สิ่งที่จะช่วยเราได้ก็คือ สะสมเสบียงบุญ และกุศลทานที่เรานั้นได้สร้างไว้ เมื่อยามเราเคยมีกายสังขารอยู่ค่ะ ใครจะสะสมไว้เยอะก็สบายหน่อย ใครไม่เคยทำ ไม่เคยสะสมเลย ก็จะลำบากหน่อย ฉะนั้นเมื่อเรารู้ตัวแล้วว่าเรายังมีกายสังขารนี้ เรายังมีลมหายใจอยู่ รีบเลยนะคะ รีบสะสมบุญไว้ การที่เรานั้นระลึกตลอดเวลาว่ายังไงเราก็ต้องตาย เราไม่ได้อยู่ตลอด เราจะตายวันไหนก็ไม่รู้ เมื่อเราคิดแบบนี้บ่อยๆเข้า เราเองจะระลึกถึงแต่สิ่งที่ดีๆ จะเพียรสร้างแต่ความดี และไม่ประมาทในชีวิตที่ยังมีลมหายใจอยู่ค่ะ สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณและขออนุโมทนาสาธุสำหรับที่มาจากเพจบ้านโลกทิพย์มาณที่นี้ และขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟัง ขอให้ท่านผู้ฟังประสบพบเจอแต่สิ่งที่ดี อยู่ในศีลในธรรม คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง และถ้าท่านชื่นชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ